เรียบร้อยฝนตกแล้วครับ
หยุดแล้วโอ้ยขึ้นหมดแล้ว
สถานการณ์ณตอนนี้ ปลาไม่กินฝนก็ตก แต่คนเรียบร้อยแล้วครับ
ชุ่มฉ่
<laughs> เอาเอาเรื่องเอาเรื่องอยู่นะ อืม โอ้เธอ หวานจ้อยหลังคาก็รั่ว <laughs> อพยพ
One hour later.
Nice.
เฮ้ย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  เฮ้ยอะไรกันอะไรกัน ปลาอะไรปลาอะไรเฮ้ย เอาแล้ว อะไรครับเนี่ย ปลาอะไรอะ
มาแล้วครับผม
ปลาไม่น่ารักเลย
อืม
<laughs> โอ้ยใช้ได้ โอ้ยยังยังยังไม่หมดยังไม่หมด เราต้องได้เรื่อยๆ <coughs> เธออยู่กับช่างนี่ <coughs> ว้าวดูดูดู บ้า น้อยซะที่ไหนยังยังเอาให้หมดเอาให้หมด
นานๆมาที
อืมฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ อืม
อืม
ไร้กาด
จัดนักนะ
เฮ้ยตัวดีด้วยอ่ะอ๋อ
เอาเสือจัดการ
ฮะ น้องๆจะหนีบจะหนีบเราไหมเนี่ย
เต็มปากนะครับ
ได้ส่วนแล้วช่วงเดือน
อ้าว หนึ่งสอง action หน่อย
อืมสีปลดเลย
นะครับวันนี้ก็สรุปผลงาน ใช้ได้อยู่ ได้ปลาไม่เรียบร้อยมาหลายตัวอยู่ ตัวก็นะเท่าฝ่ามือใหญ่กว่ามือใหญ่กว่าฝ่ามืออีก หลายอยู่ อืม เยอะครับเยอะวันนี้มีน่าสักยี่สิบสามสิบโล โอเคครับผม ผลงาน
ปลาหายไปสองตัวด้วย
เต็มกระเต็มเต็มถัง
แล้ว มือกล้องครับ
เอา
โหเรียบร้อย ไม่มีอะไรเลย
ก็เปล่า
อีกแล้วครับผมอืม ตักอะไรอะ มาวิ่งโอ้ย แล้วหนึ่งแต้มโอ้ยธรรมดาซะที่ไหนจ้ะ โอ้ เอาเรื่องอยู่นะ